สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้นะครับ จะเป็นรถ ซูซูกิ คริสตัล นะครับ คันนี้คืออาการคันนี้คือ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เราก็ได้ล้างคาบูนะครับ แล้วก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือว่าสตาร์ทติดแล้ว โซ่ที่อยู่ด้านในนะครับ มันหลุดนะครับ มันเลยสตาร์ทไม่ได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการถอด ฝาครอบนะครับ มาซ่อมข้างในนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นโซ่สตาร์ทนะครับ ถ้าโซ่หลุดนี่มันก็จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันก็จะหลวมอยู่นะครับ โยกได้นะครับ มันน่าจะ แกนน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ มันโยกได้นะครับ ปกติมันจะโยกไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ เปิดฝาครอบออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูอันนี้นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นชุด คันสตาร์ทนะครับ โซ่มันขาดนะครับ รถรุ่นนี้มันจะใช้ระบบโซ่นะครับ ใช้ระบบโซ่ นะครับ รถรุ่นนี้จะใช้ระบบโซ่นะครับ ใช้โซ่ในการ สตาร์ทนะครับ โซ่มันขาดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ โซ่มันขาดแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวเกี่ยวโซ่ตัวเกี่ยวสปริงมันก็หักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ เปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ เปลี่ยนโซ่แล้วก็ ทำที่ยึดสปริงใหม่นะครับ เพราะสปริงไอตัวที่สปริงมันหักไปนะครับ นะครับ ตัวยึดสปริงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันหักไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาสปริงมาเกาะกับตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ จะเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ โซ่ตัวนี้มันหักไปแล้วนะครับผม นี่ครับ คันสตาร์ทของ ซูซูกินะครับ ซูซูกิ คริสตัล นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นระบบโซ่นะครับ โซ่นะฮะ เวลาสตาร์ทโซ่มันจะดึงโซ่ โซ่มันจะเป็นตัวดึงเฟือง นะครับ โซ่มันจะดึงเฟืองอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ เมื่อเช้านี้ก็คือว่าโซ่มันขาดนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนโซ่ใหม่แล้วนะครับ แล้วตรงนี้มันหักไปนะครับ เราก็เลยได้ทำการ เอาซี่ลวด ของล้อนะครับ มาพันไว้นะครับ เพื่อที่จะล็อก กับสปริงไว้นะครับ เพราะว่าตัวล็อกสปริงมันหักนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ที่เหลือก็เหลือแต่แค่ประกอบแค่นั้นเองนะครับ ประกบเข้าก็เสร็จแล้วนะครับผม นะครับ โซ่มันขาดอยู่นะครับ พอโซ่ขาดแล้วมันก็ จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เราก็ได้เปลี่ยนโซ่ใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นโซ่สตาร์ทของ ซูซูกิ คริสตัล นะครับผม คันนี้นะครับ ตอนนี้เราได้แก้ไขแล้วนะครับ นี่ครับ แก้ไขแล้วก็จะ ปกติแล้วนะครับผม เปลี่ยนโซ่ใหม่แล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ